โทษนะครับนิมนต์
สวัสดีญาติโยมท่านสาธุชน ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นกำลังเดินทางเดินจงกรมที่ใช้ระยะทางและเวลานานมาก เมื่อญาติโยมได้เป็นผู้ประกาศก็หลวงพ่อท่านเป็นผู้ประกาศสัจธรรม3ประการ 1คือความเพียร 2คือความอดทน 3คือสัจจะความมุ่งมั่น แม้จะเหนื่อยยากลำบากขนาดไหน หลวงตาท่านก็ไม่ท้อถอยแม้เท้าจะแตกเป็นไม่รู้กี่แตกแตกแล้วหายหายแล้วแตกท่านก็ไม่หยุดเดินเรียกว่าเป็นผู้มีความเพียรที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้มีความอดทนที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้มีสัจจะที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้น การเดินทางของหลวงตา กำลังจะถึงจุดหมายในวันพรุ่งนี้เย็นๆนับว่า เราค้นพบพระองค์หนึ่งที่เป็นน้ำเอกเม็ดหนึ่งที่ สร้างประวัติศาสตร์ของ การเดินจงกรมและการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ ญาติโยมพุทธบริษัทไหน ได้ชมคลิปนี้ได้ชมภาพนี้หลวงตาบุญชื่นท่านอยู่ที่วั
วัดท่าจำปาอ๋อวัดท่าจำปาเสาเล่า
ดท่าจำปา เสาแล้ว ตำบลอะไร
นะโพน
ตำบลโพนสวรรค์อำเภอ
สวรรค์ โพนสวรรค์
โพนสวรรค์ จังหวั
นครพนม
ดนครพนม ท่านเดินรอบหลายเป็นหลายร้อยกิโลพันกิโลญาติโยมไหนอยากจะมากราบนมัสการมาศึกษาความอดทนนั้นทำอย่างไร ความเพียรนั้นทำอย่างไร การมีสัจจะเดินให้ถึงเป้าหมายนั้น ทำอย่างไร มีคนเป็นจำนวนมาก เมื่อตั้งใจแล้วทำไปสักพักหนึ่งก็ล้มเลิกความตั้งใจ เมื่อมีความเพียรพยายามแล้วก็ล้มเลิกความเพียรพยายาม เมื่อมีสัจจะแล้วก็ล้มเลิกสัจจะเรียกว่าเราไม่จริง เพราะฉะนั้นถ้าอยากดูของจริงก็คือหลวงตาบุญชื่นที่เดินให้เราดูเวลานี้ เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านที่ รับชมคลิปนี้ พึงโอปนยิโกน้อมไปคิดในใจว่า เวลาเราจะนั่งสมาธินิดหน่อยปวดนิดหน่อยก็ไม่อดทน เราจะพยายามนิดหน่อย พยายามได้นิดหน่อยก็ยกเลิก มีสัจจะก็ทำได้นิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นสัจจะจึงไม่เป็นความจริง ถ้าเราอยากจะประกาศความจริงในตัวเองนั้น เราจะต้องมีความเพียรและความพยายามอย่างหลวงตาชื่นบุญชื่นนี้ ท่านทำให้เราดูเมื่อคลิปนี้ไปถึงไหน ให้ญาติโยมนึกถึงตัวเองเวลานี้หลวงตาบุญชื่นนั้นท่านอายุ เท่าไหร่
72ครับ
อายุ 72 ปี อายุ 72 ปี ไม่ใช่อายุ 27 นะ 72 ปี ท่านก็เดินไม่ได้หยุดเดินจน บรรลุถึงเป้าหมายแล้วท่านจะหยุด เมื่อหยุดแล้วท่านก็จะได้พักปฏิบัติอยู่กับที่เพื่อให้ญาติโยมท่าน สาธุชนได้ไปเคารพ บูชากราบไหว้ขอศีลขอพรกับท่านแล้วชีวิตจะได้ผ่านอุปสรรคไปได้ อุปสรรคนานาประการของชีวิตนั้น มีมากมายหลายอย่าง มีมากมายหลายเรื่อง ถ้าเรา มีความตั้งอกตั้งใจ เหมือนหลวงตาบุญชื่น ความเจริญและความสำเร็จก็จะเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ญาติโยมก็ถามสงสัยถามว่า แล้ว องค์ที่พูดนั้นชื่ออะไรมาจากไหน องค์ที่พูดนี้ ชื่อหลวงพ่อจิ๋ว หลวงพ่อจิ๋วมาเป็นเจ้าวาดวัดป่าพุทธคยา จากประเทศอินเดียเป็นนักเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกมีวัดอยู่ที่ประเทศอเมริกา มีสำนักปฏิบัติอยู่ที่รอบๆอเมริกามากมาย ท่านก็เลย มีศรัทธาความตั้งมั่นกับหลวงตาบุญชื่น แล้วให้หลวงตาบุญชื่นท่านได้มีกำลังใจ ในการที่จะสร้างบารมีในพระพุทธศาสนา หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ท่านอดีตหัวหน้าพระธรรมทูตประจำประเทศอินเดียเนปาล ชื่อท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีเจ้าวาดวัดป่าธรรมชาติทุกแห่งในโลกตอนนี้ท่านเป็นเจ้าวาดวัดป่าพุทธคยาประเทศอินเดีย ท่าน มาให้กำลังใจหลวงตาบุญชื่นที่เดินประพฤติปฏิบัติธรรม มาถึงจุดหมายปลายทางในวันพรุ่งนี้เย็น ดังนั้น ขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จงโอปนยิโก น้อมนำเอาความอดทนเหมือนหลวงตาบุญชื่น น้อมนำเอาความเพียร เหมือนหลวงตาบุญชื่นน้อมนำเอาสัจจะไปตั้งไว้ในจิตทำอะไรถ้าไม่สำเร็จจะไม่ยกเลิก จะอดทนแม้ขนาดไหนก็ต้องอดทน ขอให้ท่านทั้งหลาย จงน้อมนำเอาไปตั้งไว้ในใจขอให้ท่านทั้งหลายจงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุ